มาเห็นถามเข้ามากันเยอะมากเลยว่ารถเลโก้รถฟรีรับยังไง และสอนผมฟาร์มโทเค็นได้ไหม พี่เคยทำ quest ไปแล้ว เคยทำคลิปสอนไปแล้ว ใน part ที่นี้เลยตามรูปนั้นเลยแต่พี่เชื่อว่าหลายคนน่าจะทำไม่ครบ หรือไม่ก็ดูคลิปไม่จบ แล้วไม่ได้ไปเก็บเหรียญคือไม่ได้ตั้งใจนั่นเองแต่ไม่เป็นไร ทีนี้ก็มีคนบอกว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเรารับไปแล้วห้าเหรียญเข้ามาใน map คลาสสิกเลยทุกคน แล้ววิ่งมาหา map ของมัน มันจะชื่อว่า a dusty trip อย่างนี้ทุกคนเห็นด้านบนไหม มันจะบอกเลยว่าเรารับเหรียญติ๊กและเหรียญ Roblox ครบห้าเหรียญ ถ้าได้โทเค็นครบห้าเหรียญแบบนี้ แปลว่าได้รถ ถ้าไม่ได้ครบ ก็แปลว่าทำไม่ครบนั่นเอง เก็บไม่ครบนั่นเอง และถ้าไม่ครบก็แปลว่าไม่ได้รถครับ เสียใจด้วย แล้วถ้ารถฟรีมันเข้ามา มันก็จะอยู่ในโรงรถของเราอัตโนมัติเลยทุกคน มันจะโผล่ไปอยู่ล่างสุดแบบนี้เลย ถ้าใครไม่มีก็อาจจะเก็บเหรียญไม่ครบ แต่ถ้าใครเก็บเหรียญแล้วครบ แต่บอกว่าไม่ได้ ถ้าเช็คแล้วว่าครบชัวร์เข้าไปทักใน Discord ของผู้ให้บริการเลยครับ พี่ก็ไม่รู้แล้วอันนี้ ส่วนใครที่ทำไม่ครบตั้งแต่แรก เออก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยครับ คุณน่าจะอดแล้วแหละ เห็นหลายคนบอกว่าอยากเห็นเลโก้ใส่ล้อรถไถได้เลย เดี๋ยวพี่กิตเขาจัดให้ คือสรุปแล้วเราไม่ต้องรีบไป เพราะว่าเราต้องหาโค้ดระหว่างทางที่เราไปด้วย วันนี้เราจะไปเปิดห้องลับในบังเกอร์กันให้ได้ทุกคน เราเข็นไปเลยได้ไหมอ๋อเข็นได้อยู่งั้นเดี๋ยวเราเข็นไปเอาล้อรถไถตรงนู้นก่อน แปะไว้ แปะไว้ที่ลูกแปะไว้ แปะไม่อยู่แฮะ อ่ะต้องแปะข้างบน เฮ้ย แปะถังน้ำมันไม่อยู่ ยังไงนี้ยังไง แปะไม่ได้เอออันนี้แปะได้ไหมอ้าวแปะไม่อยู่สักกันเฮ้ย เราจะฟาร์มของได้ไหมเนี่ยฮะงั้นก็เติมให้หมดไปเลยอ่ะ ไป ไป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 เข็นไปเอา เฮ้ย ไปไหนทำไมมันออกมาด้านนี้ เดี๋ยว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 เออเออไปไปค่อยๆเข็นไปเข็นไป ชีวิตที่ง่ายได้มันหายไปไหนหมด เออ ใส่ได้ไหมลองก่อน ถ้าใส่ไม่ได้ ก็ต้องไปเอาล้อเก่ามาใส่นะ ได้ไหมได้ไหมได้อยู่ได้อยู่เหมือนจะได้ได้แป๊บนึงแป๊บนึงเออโอ้โหอยากสูงเอาละ Monster Truck เวอร์ชั่นทำกันเอาเอง เรียบร้อย Monster Truck ฉบับบ้านเราเอง เออ สวยดีสวยแบบแปลกๆ เดี๋ยวเดี๋ยวขอไฟหน้าไปด้วย มองทางไม่ค่อยเห็น เฮ้ยหม้อน้ำเอาติดไปไหมติดไปดีกว่าปุ๊บเฮ้ยมันวางทำไมมันแปะของไม่ได้ฮะงงนะฉันงงนะเมื่อวานมันยังแปะได้ปกติอยู่เลยไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยแย่แล้วอย่างนี้ไฟหน้ามันจะติดได้ไหมเนี่ยไฟหน้ามาก่อนเกมเขาก็ขยันบั๊กนะติดบั๊กวิ่งแกวิ่งไม่ได้แกติดได้ไหมไม่ได้อะติดไฟไม่ได้เลยตรงไหนก็ติดไม่ได้โอ้โหเซ็งก็คืออย่างนี้พี่ก็จะติดบั๊กเฮ้ยเฮ้ยขับเคลื่อนบ่ได้ทุกคนขับเคลื่อนบ่ได้เฮ้ยเฮ้ยรถรถรถเอ้ยตก map ตก map โอ้โหตกตกลงพื้นเรียบร้อยฮะแล้วไม่มีน้ำมันสักสักถังเหลือเลยไปไงแล้วเฮ้ยโอเคลาก่อนสรุปใส่ล้อใหญ่วิ่งไม่ได้ทุกคน เกมมันจะบั๊กให้ได้เลยนิดๆหน่อยๆมันก็จะเอาให้ติดบั๊กให้ได้เลยทำอะไรไม่ได้เลยครับทุกคนไปเดี๋ยวรอบหน้าค่อยมาขับรถชิวๆแล้วกันรอบนี้ตั้งใจไปเคลียร์พื้นที่ สองหมื่น กันก่อนหวังว่ารถเราจะไม่ติดบั๊กล้ออีกใช้คาดหวังกับแกมากเลยนะแมมมอส ชีวิตไม่เคยสบายเลยจริงๆสินะไปมุ่งหน้าออกเดินทางได้ถ้าเราได้โค้ดแล้วเราจะอัดยาวไปที่บังเกอร์เลยแต่ถ้า เรายังไม่ได้โค้ดเราก็อาจจะต้องแวะตามทางไปเรื่อยๆทุกคนวันนี้เอากำลังรบจัดเต็มมาเลยทั้ง minigun ทั้ง เอ เค ทั้ง Desert Eagle แล้วก็ดาบซามูไรกองแก๊งของเราด้วยนะฮึบฮึบดับเครื่องเลยดับเครื่องดึงเบรกมือป๊าบเปี้ยงเหยียบหัวไปหนึ่งทีแบะไปละเฮ้ยอุบาทกะอุกาบาตหรือเปล่าไม่เห็นยังไม่เห็นเครื่องบินหรือเปล่าเสียงติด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 มาเดี๋ยวนั่นไงเครื่องบินอุ้ยเกือบเกือบเกือบวันนี้อาวุธเราจัดเต็มนะเดี๋ยวเราเอาแค่ดาบซามูไรพอบูตัวข้างนอกเปลืองกระสุนมาไหนจิ้มจิ้มหน่อยจิ้มจิ้มหน่อยเฮ้ยจิ้มเข้าเปล่าเมื่อวานอยู่ๆดาบซามูไรก็ติดบั๊กจิ้มไม่เข้าเฉยไอ้ออกมาออกมานี่โนออกมาเออขวาจะตายออกมาออกมาเรียบร้อยฮะตายแล้วเราต้องตามหาใครนะ commander ใช่ไหมมีไหมไม่มีไม่มีก็ตายซะเรียบร้อยระเบิดนี่ไม่แน่ใจอาจจะมีประโยชน์แต่เราก็อยู่ในนั้นด้วยถ้าระเบิดมันจะโดนเราตายไหมล่ะเออก็มีโอกาสโดนสูงนะอันนี้ตัวมันเป็นอะไรวะเนี่ยลางๆจางๆอ๋อกล้ามกล้ามพี่เองแม่มันเห็นตัวเองจางๆมันก็แปลกๆนะหลังนี้จะมีโค้ดไหมจ๊ะเบรกโอ้ยเบรกยากเบรกเย็นเหลือเกินรอแป๊บพี่หยิบดาบก่อนอืมมาแล้วมาเออมาเออมามาเฮ้ยฝนกดเหรอเฮ้ยฟ้าเขียวๆฝนกดจริงๆด้วยฝนกดเราก็โอ้ย ฝนกดเราก็เดินทางไม่ได้นะสิใช่ไหมใช่ไหมตัวเราจะเขียวนะจอเราก็จะเขียวพอเขียวแล้วเดี๋ยวมันจะลำบากน้ำมันเพียบเลยฮะหนึ่งสองโอ้ยอย่าพาสามเดี๋ยวเรารอฝนสงบสติอารมณ์แป๊บนึงสงบแล้วรีบเก็บเรารีบไปรีบไปเลยน้ำมัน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 ไปแต่ทั้งสามถัง มืดแล้วจะเดินทางลำบากนะจ๊ะถ้ารอบนี้เราได้มีดเงินนี่คือจะดีมากเมื่อวานนี้ผ่านหลายรอบมากเลยแต่ไม่ได้เลยอะไรอะปั๊มเออปั๊มน้ำมันแฮะปั๊มนี้มันเตี้ยรถเราเข้าไม่ได้แน่ๆเลยต้องจอดข้างนอกรถเราอย่างสูงเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกเข้าไม่ได้จริงแล้วพี่จะต้องขโมยน้ำมันยังไงต้องกลับด้านเหรอประมาณนี้ประมาณนี้ที่นี่มีโค้ดไหมจ๊ะเหมือนจะไม่มีนะจ๊ะเหมือนจะไม่มีจ้ะมีแต่ตัวธรรมดาจ้ะโอเคไม่เจอ commander นะเราต้องหา commander ให้เจอโอเคตายหมดพร้อมกับเลือดของพี่ก็ใกล้จะหมดเหมือนกันเปลืองเลือดเหลือเกินไปเติมยังไงล่ะไม่ถึงแล้วเนี่ยโอ้โหต้องกลับด้านรถแล้วล่ะดูสภาพแล้วไปบ่ได้ติดติดติดแป๊บนึงติดอะไรเลยเนี่ยฮะอ๋อติดอะไรอีกแล้วเนี่ยทำไมมันไปบ่ได้ฮึบอืมได้ยังมันติดอะไรฮะล้อเบี้ยวอ่ะก็ไม่ได้เบี้ยวนะมาปึ๊บโอ้ยโอ้ยอ่ะเออเติมได้แล้วชอบปั๊มน้ำมันในแมปย่าจริงๆเลยโอ้โหเยอะจริงๆเยอะไปไหนเยอะจนรู้เลยว่าตั้งใจทำมาเพื่อให้มันกินน้ำมันใช่ไหมโอ้พายุอะไรมาลมพายุอะไรมาฝนก็จะตกฟ้าก็จะมืดอ่ะเต็มเต็มอืมไปไหนไม่ได้ละเราน่าจะต้องอาศัยอยู่ที่นี่สักพักนึงนะทุกคนมืดตื้อๆเลยมีขวานละหนึ่งเครื่องหอยโข่งอ่ะมีอาหารนี่แหละของที่ฉันต้องการมีน้ำมันให้อีกถังหนึ่ง โอ้ยโอ้ยเสียงลมแรงเหลือเกินเดี๋ยวเราน่าจะต้องรอที่นี่จนกว่าจะสว่างก่อนนะทุกคนทุกคนดู limit ความสูงของแสงนะเห็นไหมนี่ถ้าเราหมุนหมุนหมุนต่ำๆอย่างนี้ใช่ไหมไฟมันหายไปใช่ไหมแต่ขอบ limit สูงสุดอะต่อให้พลิกไปแค่ไหนอะมันก็อยู่แค่ระยะปลายสายตาสุดอยู่ตรงเนี้ยเนี่ยได้แค่เนี้ยแล้วพอเข้าไปนั่งในรถก็มองไม่เห็นเหมือนเดิมเหมือนจะช่วยแต่ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่โอเคเฮ้ยฟ้าก็จะใกล้จะสางฟ้าใกล้จะสางรีบขึ้นรถเร็ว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 เออกว่าจะกลับรถกว่าจะนี่อีกไปค่อยๆหมุนไปค่อยๆหมุนเดี๋ยวล้อติดบั๊กอีกอืมค่อยๆเป็นค่อยๆไปเฮ้ยเฮ้ยติดอะไรติดอะไรมันติดอะไรเนี่ยตรงนี้เนี่ยสองรอบอ๋อติดกิ่งไม้เล็กๆกันดิโอ้โห ซอมบี้ข้ามหัวมันได้แต่กิ่งหญ้าแค่นี้ฆ่ามันไม่ได้โอ้ยเหลือจะเชื่อมันเลยเฮ้ยแสงกระสือแสงกระสือแสงกระสือ <laughs> แสงกระสือก็มาแสงกระสือเออมี Spitter มีมีตัวธรรมดามี Spitter เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววัวขอลาบก่อนมาลาบวัวก็จะฆ่าช้าๆหน่อยแต่ก็ฆ่าไล่อยู่เออหรืออย่าวิ่งเร็วสิโอเคเสร็จไปแล้วหนึ่งเอออีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งเฮ้ยนาดังมีกล่องกระสุนใช่ไหมไล่ถ้ามีกล่องกระสุนวัวจะเอาปืนออกมาใช้ดีเกิลพออีกสองก็บอกเก็บไว้บู๊เลยมาเลยอยากตายใช่ไหมโอ้จะยิงหรือแบบทิกแท็กทัวร์เลยนี่ไงเฮ้ยไม่หล่นว่ะเออว่าจะยิงพวกลือแบบทิกแท็กโททึกทักเธอเทอ่ะวิธีเปลี่ยนกระสุนเหมือนเดิมไปอยู่ใกล้ๆกองกดเปลี่ยนกระสุนแล้วยิงรอเฉยๆพออ่ากระสุนเต็มเอาไปเก็บไล่กล่องกระสุนเอาไปได้ไหมเนี่ยฮึบโอ้โหเอาไม่ออกฮึบได้แล้วเฮ้ยฝนตกอ่ะทำไมฝนถึงตกมาตกอะไรตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวหัวเข้าบ้านกองอืมเข้าอะไรแล้วมีน้ำหนึ่งมีอะไรอีกมีแต่อาหารน่ะอ๋อโดนัทเด้อเฮ้ยชั้นสองเอาลอยขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยไม่เป็นไรลอยมาแบบงงๆก็ก็ก็งงต่อไปอ่ะโอ้วันนี้มีไฟแดงสองอันเลยโอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วมีน้ำมันด้วยแล้วก็มีไฟหน้าด้วยไปหมดขนมปังกินไปเลยนี่เป็นวังสงกลางสาวสาวบ้านการลำวงเรามาทำวงทำบุงใส่บาตรดูเหมือนจะได้ของไม่มีประโยชน์เท่าไหร่อาวุธอะไรก็ไม่ไล่เลยไล่แต่อะไรก็ไม่รู้น้ำมันน้ำเต็มหลังรถไปหมดแล้วเนี่ยได้ใช้บ้างไหมถามก่อนบอกเลยอย่าให้แวะอย่าให้แวะแวะทีไรบ้าหอฟางทุกทีไปใต้รถนี่ได้ไหมปึ๊บได้อยู่แต่มองเห็นไหมไม่รู้อีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวต้องไปลองอ่ะครับเออได้อยู่ได้อยู่อยู่ข้างล่างก็พอมองเห็นอยู่ถึงมันจะดูวับวับแวบแวบวับวับแบบเออมันก็พอขับได้อยู่เฮ้ยเฮ้ยพอเอาบาอยู่เอากล่องกระสุนมาอยู่นะเดี๋ยวโอเคอีดาพอมันมีแต่ตัวกระจอกงอกง่อยอ่ะเฮ้ยบัฟบัฟบัฟเดี๋ยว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 บัฟไม่กระจอกนะบัฟบัฟไม่กระจอกพี่ขอโทษพี่ขอโทษได้ไหมล่ะพี่ขอโทษไงก็บอกว่าขอโทษขอโทษพูดไม่รู้เรื่องจ๋ากันไม่รู้เรื่องแล้วอยากคุยกับปืนใช่ปะฮะมาเนี่ยมองไม่เห็นเว้ยเดี๋ยวพี่ยิงไม่โดนเออเฮ้ยใกล้ไปใกล้ไปเฮ้ยมันมันวิ่งใกล้ไปโอ้โห ไหนไหนอีตัวใหญ่เกิดอยู่ตรงไหนในบ้านมีอีกตัวหนึ่งเปล่าอ่าติดบั๊กติดบั๊กโอเคเปลี่ยนกระสุนเปลี่ยนกระสุนก่อนเปลี่ยนต้องอยู่ใกล้ๆกล่องด้วยนะเดี๋ยวไม่เติมกระสุนนะอ่ามีปืนอีกบอกหนึ่งแล้วโอเคอย่างงี้สบายไปเอ้ยจอดจอดเฮ้ยเฮ้ยอย่าคว่ำเอ้ยทุกคนโอเคโอเค auto พลิกยังดีล้อเบี้ยวไหมล้อไม่เบี้ยวโอเคเดี๋ยวเช็คก่อนนะมันจะต้องเป็น Commander Mutant ใช่ไหมที่มันจะมีโค้ดพี่ว่าใช่มีระเบิดหนึ่งน้ำมันหนึ่งคือเดินแบบใจเย็นมากอะเฮ้ยฝนตกเยอะอ่ะทำไมฝนอะไรมันมาบ่อยอะไรกันจังเลยเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวนี้มีดาบคาตานะอีกเล่มหนึ่งมาเออเออเรียบร้อยน้ำมันนี่ไม่น่าจะจำเป็นเท่าไหร่นะน้ำมันพี่เต็มหลังรถเลยเอาไปแค่ระเบิดแล้วกันดาบคาตานะบนรถก็มีแต่ทำไมรอบนี้ฝนตกแต่ฟ้าไม่ผ่าแปลกๆนะแปลกๆไป let's go ถนนอยู่ไหนวะอ่าน่าจะอันนี้นะหรือเปล่า อันนี้ถนนหรือเปล่าเรียบร้อยฮะถึงถนนเรียบร้อยฮะแต่ฝนตกไม่หยุดเลยฮะฝนไม่คิดจะไปพักเหรอฮะฝนแล้วจะมองทางเห็นไหมล่ะฮะฝนดูท่าแล้วฟ้าจะไม่สางจริงๆแล้วฮะทุกคนดูเหมือนจะฝนตกยาวๆแล้วบ้านเบิ้มอยู่ไหนวะเนี่ยขับมาไม่เจอเลยอ่ะเจอพอดีเจอพอดีจอดจอดไม่เป็นไรพลิกไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลิกกลับมาพลิกกลับมาเยี่ยมดีมากดีมากโอ้โหฝนหยุดพอดีมันต้องอย่างนี้ พี่มีปืนนะเว้ยบัฟเหรอบัฟใช่ไหมยิงก่อนโดนไหมโดนโดนอยู่โดนอยู่ตายยังตายยังไงอ๋อยังโอ้โหถึกเหลือเกินมีอีกเปล่าไหนมีอีกเปล่าโอเคน่าจะมีแค่นี้โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนโอ้ยบักวิ่งไม่ได้นี่น่ารำคาญนะกดวิ่งแล้วมันไอ้วิ่งมันงุดหงิดทำไมเออขึ้นข้างบนโอเคแค่น้ำมันเก้าอี้สองตัวโอเคช็อกโกแลตแฟชั่นจะชันต่อโอเคไม่มีเลยเออพวก mutant ก็น้อยด้วยกลับมาพลิก auto ได้อย่างนี้มันแบบเออค่อยรู้สึกว่าคุ้มราคากับที่เงินที่จ่ายไปหน่อยแต่เรื่องล้อเบี้ยวก็ยังแก้กันไม่ได้ก็ก็ตามนั้นนะครับให้ทำไงครับมีของบ้างไหม มีแต่น้ำมันเต็มเตไปหมดเลยอ่ะนี่อะไรเกมไม่ได้ใช้โอเคเราเรากำลังจะข้ามแม่น้ำกันแล้วที่นี่จะมีไหมเออที่นี่จะมีไหมเบรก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 ก่อนซองก่อนมีพัดลมซึ่งเราไม่ได้อยากได้นะไม่อยากทำความเร็วมากเกินไปรถมันจะพลิกคว่ำได้ปั๊บมันไม่ให้หยิบระเบิดด้วยโอ้ยรอบเมื่อกี้อยู่ๆก็บั๊กหลุดรอบนี้ อยู่ๆก็ล้อค้างอีกแล้วขับมาอยู่ๆก็ล้อพลิกอะไรวะเนี่ยแล้วดูโบอยู่ข้างหน้ารอบนี้เพิ่งมาได้ สองพัน รอบเมื่อกี้อยู่ๆก็ค้างไป เหนื่อยใจกับบั๊กจริงๆหรือพี่ไม่ควรเอารถคันนี้มาอืมคันนี้บั๊กเยอะจริงๆนะเดี๋ยวรอบนี้เปลี่ยนรถกันหน่อยไม่ไหวละคันนั้นติดบั๊กเยอะเกินไปไปรอบนี้แข่งโป๊กหน่อยเอาล้อใหญ่ไปแล้วกันไปเร็วๆหน่อยได้ไหมล่ะไม่น่ามีปัญหาปั๊บโอเคโอเคไฟหน้ามีจบที่เหลือแค่เฮ้ยหม้อน้ำหม้อน้ำยังไม่ได้ใส่เดี๋ยวจะใส่หม้อน้ำนุ่มนิ่มนี่ใส่สีสนิมมานะแต่ทำไมมันออกมากลายเป็นสีส้มไม่รู้ใส่สีนี้มาเลยเนี่ยใส่สีสนิมนี้มาเลยสงสัยสีจะบั๊กเขาแก้เป็นบางสีอะบางสียังใส่ไม่ได้อยู่เลยอุตส่าห์ให้เราสุ่มสีมาตั้งแพงนะก็น่าจะให้เราใช้ได้ครบๆเอาล่ะเท่าที่ไปศึกษามา Commander มันจะเป็นทหาร เดินอยู่ข้างๆทางใช่ไหมเพราะงั้นเราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องแวะบ้านทุกหลังใช่ไหมทำไมไฟมันแวบๆแวบๆแวบๆตลอดเลยนะแต่เราควรจะหาน้ำมันไว้ก่อนอืมแต่เราต้องมีน้ำมันติดตัวไว้บ้างนะขวาแค่อาหารกับน้ำมันน้ำมันน้ำมันมีไหมอ่ามีทั้งน้ำมันมีทั้งหม้อน้ำสวยเลยฮะสวยเลยฮะเล่นเป็นมาริโอเลยฮะติดไหมมันติดเด้บอกแล้วต้องไปไปตามแผนเราอืมแข่งโป๊กย้ายมาในแบบนี้ก็กินน้ำมันเหมือนกันนะเนี่ยกะจะขับแบบไม่แวะไม่ได้อีกแล้วสินะตรงนี้มีห้องอะไรด้วยเหรอโอ้อันนี้เป็นห้องลัดอย่างนี้เหรอขโมยน้ำเราไปแล้วจ้าแข็งโป๊กก็คือแข็งโป๊กไม่ใช่แข็งป่วยไม่ใช่โคกแข็งป่วยเพลงอะไรวะ <laughs> โอ้เครื่องบินตกเครื่องบินตกโอ้โหมาอีกแล้วรวยเนาะเครื่องบินตกมาทั้งวันไปเอาเครื่องบินที่ไหนมาตกกันนักหนารวยกันเหลือเกินปั๊มน้ำมันอยู่ไหนจ๊ะไหนจ๊ะไหนจ๊ะปั๊มน้ำมันโอ้โหนี่ขนาดดึงเบรกมือแล้วนะเนี่ยเหมือนเดิมเบรกไม่อยู่เหมือนเดิมเฮ้ยน้ำมันอ่าเรียบร้อยได้น้ำมันแล้วเอ๊ะเอ๊ะเมื่อกี้เราเติมมาสิบห้าลิตรกว่าๆใช่ไหมสรุปมันกินหรือมันไม่กินสงสัยต้องดูใหม่แฮะอ่าตอนนี้มี ยี่สิบเอ็ดจุดหก ยี่สิบเอ็ดจุดหก เช็คหม้อน้ำด้วยหม้อน้ำกินอยู่น้ำมันเครื่องนิดหน่อยไม่เป็นไรหม้อน้ำเรามีน้ำสำรองมาอ่าตอนนี้อยู่ที่ สองพันสามร้อย นะ ยี่สิบเอ็ดจุดหก เดี๋ยวข้ามน้ำไปได้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันปัง เรียบร้อยฮะดิฟไปเลยหนึ่งทีนี่ถ้าเกมมีระบบรถพังเนี่ยจะไม่กล้าจอดอย่างนี้เลยนะปึ๊บเฮ้ยดับเครื่องก่อนอืมหงุดหงิดเอ่อมีกระสุนเหมือนเดิมกล่องกระสุนกับระเบิดเฮ้ยอย่าเพิ่งตกลูกเห็บอืมไปนี่มันมีน้องบี้อยู่บ้านละตัวใช่ไหมเนี่ยน้อยเหลือเกินอีกหนึ่งอย่างที่อยากให้เพิ่มเข้ามาคือระบบการเก็บเลเวลนะเราจะได้แบบมีระบบแบบไต่ระดับไปแบบซอมบี้โหดขึ้นตามเลเวลแล้วด้วยอะไรเงี้ยมันจะยิ่งทำให้การ roguelite ของเราแบบสุดยอดไปเลยก็มันบ่ทันเจอฮักน้องอย่าใจลายลายไหนไหนอันนี้เปล่าอันนี้ละเปล่า ไม่ใช่อันนี้ buff เกิดไม่ใช่เอ้ยนี่เหยียบเบรกอยู่นะแต่รถไม่เบรกให้เลยสงสัยจะต้องเบรกด้วยเบรกมืออย่างเดียวเฮ้ยเดี๋ยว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 อันนี้ลุยน้ำไปเลยแล้วกันโอ้รถเตี้ยรถเราเตี้ยรถเราเตี้ยต้องขึ้นเฉียงรถเราเตี้ยต้องขึ้นเฉียงโอเคขึ้นได้โอ้โหรถเกือบจมน้ำเกือบแล้วเกือบลำบากแล้วอืมมองเห็นอะไรไหมใช่นั่นแหละคือพี่ก็ไม่เห็นอะไรเหมือนกันเห็นขอบถนนนี่ก็เก่งแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเกิดอะไรขึ้นอะอยู่ๆฟ้าก็เป็นสีแดงอุกกาบาตเป้าจะอุกกาบาตหรือจะฝนกันนะแต่ปกติฟ้าแดงมันจะเป็นอุกกาบาตใช่ไหมเปียงเปียงแล้วเปียงเปียงอุกกาบาตนะอุกกาบาตอุกกาบาตแมปย่าเนี่ยเขาตกนานจริงๆนะนี่ตกตั้งแต่ประมาณ เจ็ดพัน โลใช่ไหมไอ้ เจ็ดพัน เมตรใช่ไหมนี่จนไหลไปเรื่อยๆจะถึงหมื่นเมตรแล้วเนี่ยอันนี้คือดับเครื่องแล้วปล่อยไหลนะสูตรการประหยัดน้ำมันเฮ้ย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 เดี๋ยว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 อ๋อเป็น buff เป็น buff อืมอืมเดี๋ยวถ้าได้ตรงนี้เราก็จะได้น้ำมันเพียบเลยนะจอดก่อนจอดก่อนปึ๊บโอ้โห เฮ้ยขึ้นไปทำอะไรบนหลังรถพี่อะเออตอนนี้เราเหลือแค่ เอ เค กับ minigun อืมไม่จำเป็นไม่ต้องฆ่าเปลืองเปลืองกระสุนอยู่เฉยอยู่เฉยขอเติมน้ำมันก่อนอยู่เฉยก่อนบัฟขอเติมน้ำมันก่อนนี่นั่งแอบนะนี่พยายามแอบเลยนะสรุปแล้วมันไม่ได้กินน้ำมันนะมันกินน้ำอย่างเดียวก็ยังเป็นรถที่คุ้มค่าสุดๆเลยใส่หม้อน้ำของนุ่มนิ่มก็คือขับยาวๆเลยครับผมดูบัฟเขาวิ่งดูบัฟเขาวิ่งโอ้โหโอ้วิ่งเข้าไปเอาวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปให้มันดูดโลกไอโยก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 เข้าไปให้มันดูดโลกเออโอ้ยอยาขยมโลเดี๋ยวรถพังทำไมดื้อจังเลยฮะเออโอ้โหมีบัฟสองตัวโยกก่อนโยกก่อนขวาวางขวากินกินแล้วขวาระเบิดขวาระเบิดแล้วดันแปะแปะแล้วขึ้นรถขึ้นรถสตาร์ทสตาร์ทไปโอ้โหจะตายเอานี่เราข้ามโบสถ์ข้ามแบดอะไรมามั่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยและอี commander อะไรอีกที่จะเกิดข้างทางนี่ข้ามมาบ้างเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยหรือมันเกิดแค่แถวๆสองหมื่นก็ไม่รู้อีกต้องไปให้ถึงก่อนนะถึงจะรู้นะทุกคนนะเข้าหนึ่งหมื่นแล้วชะลอไว้ชะลอไว้คันนี้ล้อไม่เบี้ยวนะแต่รถคว่ำไปไปเออเออค่อยๆไปค่อยๆไปลูกเออไม่ต้องรีบเออนั่นแหละดีนั่นแหละดีโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออเออเออค่อยๆไปเออดีดีดีเออนั่นแหละดีดีลูกดีดีดีมากดีมากเออแม่เรามากลางคืนด้วยทางที่มันจะลึกลับซับซ้อนทางที่มันคดเคี้ยวเลี้ยวรถโหยเลี้ยวเป็นงูเลยอ้าวหม้อน้ำหมดพอดีหม้อน้ำห้าลิตรใช้ได้ประมาณ หนึ่งหมื่น เมตรแจ๋วไปเลยฮะเราต้องแวะเติมควันเติมหม้อน้ำสักครู่นะครับผมน้ำมันเครื่องได้อยู่หม้อน้ำเกลี้ยงไม่เป็นไรครับผมดีนะที่เราหยิบน้ำมาปลากินมดน้ำลดมดก็ย้ายบ้านหนีน้ำท่วมทุ่งผักบุ้งไฟแดงแมวกินปลาหมากัดกระพุ้งก้นเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหสว่างปุ๊บก็ฝนตกปั๊บเลยเหรอเสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด เปรี้ยงป้างสว่างสวัยอันตรายไปทุกที่สรุปแล้วใครสักอยากซื้อ Monster Truck พี่แนะนำซื้อแข่งโป๊กดีกว่ารู้สึกคุ้มค่ากว่าเยอะเลยแต่ถ้ารถใหญ่ๆใครชอบรถใหญ่ๆก็ไปไปได้นะพยายามอย่าชนอะไรพยายามอย่าไปล้มอย่าไปคว่ำความทีไรบักตลอดชนอะไรบักตลอดเฮ้ยโบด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 ดับเครื่องก่อนเลยเอาไว้เอาไว้อันนี้เราต้องสู้แล้วทุกคนมาไปดีมากเราต้องเตรียมปืนเอาปืนอะไรดีพี่ว่าเราเอาปืนสีเงินดีกว่าสีทองมันจะโหดไปเดี๋ยวเก็บดีๆได้ไหมจะมุ่นไปไหนนะเนี่ยเออนี่ๆเอาสีเงินดีกว่าอ่ะเก็บเป๋าเก็บเป๋ามา เอ เค เราต้องยิงตัวโดนไหมโดนโดนเออตายตายมาตัวในบ้านถ้ายิงแล้วมันตายถ้ามันไม่ได้มีดเงินก็แปลว่ามันบั๊กกันทุกคนมีดมันจมเห็นหลายคนบ่นว่าผมไม่ได้มีดเลยพี่มันอาจจะจมนะพอโอเคได้แล้วเก็บเลยเก็บเลยปืนเปินไม่ต้องใช้แล้วเอาเว้ยได้เวลาไปลุยกันแบบ easy game อีกแล้วโอ้โหได้มีดเงินเฉยอะดูนะครับคนมันจะมีดวงไงครับผมจิ้มเลยนี่จิ้มเลยเฮ้ยเดี๋ยวไปขับรถมาอารมณ์ดีอะเปลี่ยนเป็นเครื่องแวมดีกว่าถ้าจำไม่ผิดเครื่องแวมกับน้องแข่งโป้งนี่เร็วขึ้นอยู่นะมาไอ้ติดอะไรเรามาเนี่ยครับเปิดเปิดก๊อกก๊อกก๊อกอ้าวเปิดประตูเอ้ยออกมาสิเฮ้ยเปิดออกดูอันไหนใครมาไออยู่นี่ไงอยู่นี่ไงจ๊ะไปรถก็จะไหลอย่างเดียวเลยนะสไปเดอร์ไอ เออเรียบห้าร้อยครับผมไปต่อไล่ทีนี้เราก็ต้องแวะไล่ฆ่าทุกตัวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามีเงินมาแล้วใช่ไหมไอ้ชัวร์ก่อนไอ้ชัวร์ไอ้ชัวร์มีเงินโอเคแปะอยู่ด้านบนไปอย่างนี้ต้องแวะทุกบ้านแล้วล่ะเอาดู เรามีมีดเงินแล้วเรามีมีดเงินแล้วโอ้ยลมมานกที่ตื่นเช้าคือนกที่นอนไม่หลับส่วนนกที่ตื่นสายนั้นก็คือนกที่กลางคืนไม่หลับไม่นอนเดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอตีรถกลับนิดนึงชะลอก่อนเมื่อกี้เออผ่านโบสถ์หลังที่สองตรงไหนฟะขวาอืมขวาใช่ถนนอยู่ไหนก่อนอ่าถนนอยู่นี่โบสถ์หลังที่สองเมื่อกี้เราขับผ่านมาน่าจะอยู่แถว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 เนี้ยใกล้ๆนี่แหละนี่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 ไอ้เดี๋ยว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 อย่าพึ่งโหมันดูมันมันมันจะไล่กัดพี่เฮ้ยอย่ายุ่งนี่คนอยู่นี่มามานี่ออกมาแล้วมันจะออกได้ไหมนะลูกน้องอยู่ไหนตัวลูกน้องพี่ไปเอาลูกน้องมาก่อนบัฟเบอร์บัฟเบอร์เออบัฟเบอร์บัฟนี่ศพใหญ่นะศพใหญ่ศพใหญ่ศพใหญ่ไฟกระพริบฮ่าฮ่าเฮ้ยดาบเริ่มสีดีสีดีออกมาดีมุดเข้าไปทำอะไรใต้รถพี่น่ะออกมาสิอืมไหนไปไหนแล้วเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปเออกว่าจะตายจนกว่าจะตายเออจิ้มเข้าไปจิ้มเข้าไปเราต้องมีมีดเงินหลายๆอันไอ้อ้าวอันนี้นี่นี่นี่มีเงินอยู่นี่โอเคเห็นแล้วเอาไปทำอะไรมีเงินอยู่ไหนนะอันนี้นี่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 เอาไปทำอะไรหลายๆอันไม่รู้รู้แต่ต้องมีไอ้ไงปักไปด้านหน้าเลยโอเคอย่างนี้ไปได้ง้อมีมีดเงินสองเล่มละเขาบอกแก้บั๊กมีดเงินไปแล้วนะแต่พี่ก็ยังเอาออกมาจากกระเป๋าแล้วใช้ไม่ได้อยู่ดีเขาแก้ตรงไหนของเขาก็ไม่รู้เออที่อยากให้เพิ่มอีกอย่างหนึ่งเลยนะอยากถืออาวุธได้สองมือโอ้โหถือปืนพกสองมือน้องๆลองคิดดูป๊อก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 ถือมีดเงินสองมือชอบแช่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 โอ้โหอย่างเท่บอกเลยเฮ้ยไอ้โอ้โหรถดิฟรถดิฟเราต้องมาตามเก็บก่อนมีดเรายังไม่ดำเอาเล่มนี้ก่อนมามาเลยบัฟทั้งสามตัวมาไอ้หนูตายกันไปซะศพใหญ่ๆอย่างนี้พี่ชอบอืมตัวใหญ่อย่างนี้พี่ชอบกล้ามแน่นๆอย่างเงี้ยอืมโปรดของอร่อยเลยเออตายซะตายซะหนู ยังไม่ดำนะแล้วก็ไม่มีอะไรเลยโอเคอืมไอเลือดดีขึ้นแต่ยังดำไม่พอแต่คิดว่าถึงใน สองหมื่นห้าพัน เฮ้ย สองหมื่นสิ สองหมื่นห้าพัน มันทะเลทรายถึง สองหมื่น น่าจะดำพอดีตอนนี้เราต้องเตรียมฝ่าวิกฤตอุโมงค์ถล่มกันก่อนเรายืนยันคำเดิมว่าขับช้าๆก็ได้ทุกคนไม่ต้องรีบเออรีบไปไม่มีประโยชน์นี่เหยียบเบรกอยู่เนี่ยแต่รถไม่เห็นจะเบรกให้เลยเฮ้ยแค่รถอย่าคว่ำพอรถอย่าคว่ำก็พอทุกคนไปช้าๆได้เลยนี่พี่ก็ขับอยู่อะไรเองหกสิบเห็นไหมเออแต่มันขวางหน้าจอไงแล้วมันขวางหน้าจอแล้วไงเฮ้ยโอ้โห ทับโบคาเต็มๆอย่าพึ่งไปช้าๆได้เออไม่ต้องรีบมากรีบอยู่ก็รีบอยู่แหละแต่ไม่รีบมากแต่ไกลจะถล่มแล้วใช่ไหมแล้วมีเวลาจนถึงเพลงหมดอะถ้าจำไม่ผิดนะเฮ้ยโบสอีกแล้วดับเครื่องเลยเบรกเลยเฮ้ยจะไปเจอโบสง่ายจังนี่มีดเล่มที่สามแล้วนะปั๊บคว้ามีดก่อนอืมเออเออเรียบร้อยหนึ่งตัวอีตัวแม่มันอยู่ไหนออกมานางหนูออกมาอืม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 ดีดีลังแยกนี่แหละของดีของอร่อยตายซะตายซะหนูตายซะเรียบร้อยฮะโอเคดาบดำสนิทแล้วเล่มนี้คือเล่มที่จะใช้จริงอ้าวเฮ้ยฆ่าแล้วมีดกระเด็นไปไหนอ้าวมีดมีดกระเด็นหายเอ มี cooling หนึ่งอันเอาไปด้วยไหมแต่มันออกจากกันไม่ได้โอ้โหมีดเงินกระเด็นไปไหนเนี่ยโอเคหาไม่เจอช่างมันถือว่าแวะมาทำมีดดำก็แล้วกันนะหลังๆมาไม่ค่อยเจอบ้านเลยอะเจอแต่ไอ้ร้าน spawn อะร้านไอ้ร้านร้านสุ่มกับพุ่มพวงเหล็กซึ่งไม่ได้ใช้ประโยชน์เลยแวะฟาร์มไม่ได้ซึ่งตอนนี้เราหิวอาหารมากเลยทุกคนมันจะมีบ้านก่อนถึงบังเกอร์ไหมเฮ้ยมีพอดีเลยเยี่ยมหิวมากหิวจริงๆหิวแบบเลือดจะล้นแล้วอะปรับเบรกจึ๊บเรียบร้อยมาขึ้นมาเตะขึ้นมานี่จิ้มตายนะเห็นไหมบอกแล้วว่าจะเราจิ้มตายนะอย่าให้เราต้องรังแกเราแค่หิวเราคือคนหิวสองพันสิบเก้าเอาอันนี้ติดไปก่อนเอาติดไปทำอะไรพี่อืมเดี๋ยวเผื่อต้องได้ใช้โอเคเท่าที่ดูของจำเป็นไม่มีละไปเหลือต้องหา commander ตัวเดียวเพราะตอนนี้เราถึงแล้ว commander น่าจะเกิดข้างหน้าหรือเปล่าถึงแล้วเรียบร้อยอาเบรกดึงมืออาเบรกดึงมือก่อน จอดไม่อยู่เลยด้านนอกเดี๋ยวนะถือมีดด้วยก่อนขอเช็คขอเช็คด้านนอกไม่มีตัวที่ commander มันจะเกิดตรงไหนเอ่ยหรือเราต้องเคลียร์ก่อน commander ถึงจะเกิดขับรถมาระหว่างทางก็ไม่เห็นนะมาเปิดตู้กันมาวันนี้ไม่มีอุทานผิดๆถูกๆแน่นอนเปิดตู้เลยน้องชายมาพี่พร้อมลุยบอกเลยไฟเชิญดับได้เลยอ่าไฟดับเรียบร้อยมาอ่าไหนเออระเบิดเรียบร้อยมานี่ไงทะลุทะลวงออกมาแล้วมามาเลยครับออกมาเลยครับเชิญออกมาตายกันได้เลยครับทุกตัวครับผมทุกตัวทุกผู้ครับผมเป็นไง easy game ทันทีบอกแล้วถ้ามีมีดเงิน easy game เรียบฮะเรียบร้อยอ้าวไม่ยอมออกไม่ยอมออกไม่ยอมออกก็ตามมาฆ่าถึงที่ครับอ้าวติดเหรอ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 น้องชายติดเหรอน้องชายมายังอีบอสอ่ามาเร็วไหนดูดิแทงกี่ทีโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบเอ็ดจะไม่ตายสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้ยสิบสี่ทีสิบสี่ทีสิบสี่ทีจบยังจบเรียบร้อยทีนี้ต้องหา commander commander อยู่ไหนก่อนตอบไหนตอบอ่ะมีปืนให้หนึ่งกระบอกสรุปก็คือมาก็จะมีปืนอยู่ใช่ไหมอ่ะมันมีสองสูตรใช่ไหมวิธีเข้าใส่รหัสกับทำเก้าอี้ bug ทำเก้าอี้ bug นี่ก็เอาวางไว้ประมาณเนี้ยเนี่ยเนี่ยทิมทิมไปประมาณเนี้ยวางแล้วลงไปนั่งแล้วก็จะทะลุเข้าไปอ่ะทีนี้เราไม่เจอ commander เองเราจะลองใส่รหัสที่เรา เอฟ ซี ของเราให้มากันแปด แปด ศูนย์ เก้าใช่ไหมปึ๊บไม่ได้นะครับน้องชายอีกรหัสหนึ่งอะไรนะเก้า เก้า เจ็ด เก้าไม่ได้เหมือนกันมีอะไรนะแปด แปด ศูนย์ สองป่ะกับแปด แปด ศูนย์ สี่สักอย่างนี่แหละพี่ว่ามันเป็นรหัสของใครของมันนะเข้าใจป่ะพี่ว่าน่าจะเป็นรหัสของใครของมันเดี๋ยวเราลองนี่ไงเฮ้ยไม่ได้ฮึบเดี๋ยวนะปึ๊บฮึบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาใกล้ๆอีกวันนี้ประมาณนี้ไม่ไม่ทะลุแฮะไม่ทะลุโอเคไม่ได้เก้าอี้ไม่ทะลุเฮ้ยทะลุยังไงเนี่ยไหนไหนไหนเห็นฝรั่งทำมันทะลุเข้าไปข้างในได้นะอืมไม่ได้โอเคงั้นพี่ว่าเราต้องตามหา commander ให้เจอแหละเมื่อกี้จะไปไปไม่ได้หม้อน้ำหมดฝนก็ตกเดี๋ยวเราหาหม้อน้ำก่อนเออมีว้า นมันไม่ใช่ water แน่นอน มันน่าจะเป็น oil ฉันอยากได้ water อาหารด้วย ฉันก็ต้องการเหมือนกัน สรุปมันไม่มี mutant commander พี่อาจจะต้องลองวิ่งหาตอนที่พี่ไปดูเขามานะ เห็นมันเกิดอยู่ตามข้างทางเองอะมันก็ยืนขวางกลางถนนนะ บางคนก็เจอที่ สองหมื่นบางคนก็เจอที่ สามหมื่น อันนี้พี่ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเกิดตรงไหนอะแล้วโค้ดของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะประเด็นอะไอ้บ้านหลังนี้มีน้ำไหมขอน้ำหน่อยไอ้นี่มันสัญญาเรียกซอมบี้มันดังมาไกลถึงตรงนี้เลยเหรอ น้ำอะ water อะมีปะไม่มีเหรอไม่มีไปละไม่มีมันก็ขับได้อยู่แต่มันช้าเฉยขับมาจน สี่หมื่น แล้วพี่ยังไม่เจอ commander แม้แต่เงาของมันเลย อืม เพราะว่า commander เนี่ยต้องค่าของใครของมันนะ รหัสมันใช้ร่วมกันไม่ได้นะน้องๆ ไอ้ที่ไปดูช่องอื่นเขาแล้วมาเม้นเนี่ย เชื่อพี่เถอะ มันบอกได้ ลองให้เห็นแล้วนะ เลิกเม้นมั่วๆสักที พี่ว่า commander เนี่ยมันน่าจะสุ่มเกิดเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะบ้านอะตามจุดตามจุดไปมันก็จะมีการสุ่มเกิดมาทีนึงอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวจะลองวิ่งไปให้ถึงที่สุดนะห้าหมื่นถ้ายังไม่มีก็เออพอรอบนี้คงไม่มีละเจอโบสถ์อีกแล้ว จริงๆระหว่างทางนี้มาเจอโบสถ์ไปอีกหลังสองหลังแล้วเหมือนกันนะโอ้วันนี้เจอโบสถ์อย่างเยอะเลย โอเคห้าหมื่นแล้ว และไม่มีวิแวว commander เลยทุกคน เอาละใครเจอ commander อยู่ที่แถวไหนบ้าง ลองคอมเมนต์มาบอกกันนะว่า แต่ละคนไปเจอจากไหนมากันบ้าง ส่วนไอ้ bug วิธีเข้าจากไอ้ประตูนั่ง เดี๋ยวไว้รอบหน้าเดี๋ยวค่อยไปทำกันไอ้ข้อมูลจากช่องอื่นเดี๋ยวเพิ่งเอามาโพสทุกคน เราค่อยๆศึกษาไปพร้อมๆกัน โอเค รักทุกคนไปแล้ว สวัสดี see you again tomorrow ไม่น่าจะเจอแล้วล่ะ บ๊ายบายจ้า